สวัสดีครับพบกับผมนะครับธนาเพชรคาร์เซ็นเตอร์นะครับวันนี้นะครับก็มีรถสวยๆมาแนะนำสำหรับ EP นี้นะครับผมบอกเลยว่าค่างวดไม่เกิน 5,000 บาทนะครับก็เอามาให้ดูกันอีกแล้วนะครับEP นี้ผมจัดมาเป็นคู่เลยนะครับ คู่นะครับราคาใกล้เคียงกันครับ เดี๋ยวพาไปดูรถกันเลยนะครับว่าน่าใช้ขนาดไหนนะครับสำหรับค่างวดไม่เกิน 5,000 บาทไปครับ สำหรับ EP นี้นะครับ ก็ขอนำเสนอเป็น 2 คันนี้นะครับ Nissan March 1.2 ปี 2011 นะครับทั้ง 2 คันเลยนะครับ ได้เป็นเกียร์ออโต้ CVT ทั้ง 2 คันเลยนะครับ รถปีเดียวกันนะครับราคาต่างกันนิดเดียวนะครับเพียงแค่ 10,000 บาทเท่านั้นเองนะครับ จัดเต็มแต่งหล่อๆทั้ง 2 คันครับแม็กใหม่ยางใหม่ด้วยนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มคันนี้กันก่อนนะครับสำหรับคันนี้นะครับเป็น Nissan March 1.2 E ปี 2011 นะครับ ปี 2011 ค่าตัวของเขาอยู่ที่ 225,000 บาทนะครับ คันนี้ค่าตัวอยู่ที่ 225,000 บาทนะครับ เป็นตัว 1.2E นะครับด้านหน้าของเขานะครับไฟหน้าจะเป็นแบบ multi-reflector นะครับไฟตัดหมอกคู่หน้าไม่มีนะครับกระจังหน้าสีดำตัดด้วยโครเมียมนะครับ ด้านข้างนะครับ เป็นชุดแต่งสเกิร์ตรอบคันนะครับ แล้วก็ล้อแม็กแต่งขอบ 15 นะครับพร้อมยางใหม่4เส้นเลยนะครับ อันนี้แค่ภายนอกนะครับ ภายนอกก็สวยๆนะครับ ซื้อรถที่นี่ไปนะครับคือไม่ต้องไปแต่งอะไรเพิ่มนะครับรอออกจากร้านเลยครับสวยๆครับพร้อมใช้งาน ด้านท้ายนะครับก็ตัวนี้ไม่มีเซ็นเซอร์ parking นะครับ เซ็นเซอร์ parking ไม่มีนะครับ นี่ครับสวยๆนะครับสีขาวมุกนะครับ ปี 2011 ราคาตัวอยู่ที่ 225,000 บาทนะครับ ส่งสบายๆไม่เกิน 5,000 นะครับ ส่งไม่เกิน 5,000 นะครับ 4,000 กว่าๆเท่านั้นเองนะครับสำหรับค่างวดของเขานะครับเดี๋ยวเราไปดู ภายในกันสักนิดนึงนะครับ นี่ครับสำหรับภายในสวยๆนะครับสีดำ ล้วนๆนะครับเบาะก็จะเป็นเบาะผ้านะครับ เป็นเบาะผ้าสีดำ ระบบไฟฟ้าเต็มนะครับ สี่ประตู ไฟฟ้าหมดเลยนะครับปรับ จบของข้างก็ไฟฟ้านะครับก็ด้วยเป็นตัว 1.2e นะครับนี่ครับ มีกุญแจมาให้1ดอกนะครับกุญแจรีโมท พวงมาลัย3ก้านหุ้มด้วยยูนิเทนะครับมีแอร์แบ็กนะครับนี่แอร์แบ็ก1ลูกนะครับ แอร์แบ็ก1ลูก เดี๋ยวดูเลขไมล์กันสักหน่อยนะครับเลขไมล์รถปี 2011 นะครับ อยู่ที่ 162,819 กิโลเมตรเท่านั้นเองนะครับ อันนี้คือระยะที่เขาใช้งานมาเลยนะครับ มีเครื่องเล่นหน้าจอทัชสกรีนมาให้นะครับ ถ้าเป็นของคู่ตัวนะครับก็จะเป็นตัวเครื่องเล่น CD MP3 ธรรมดานะครับ เสียบ USB ไม่ได้นะครับระบบปรับอากาศสวิตช์มือหมุน3ปุ่ม เกียร์อัตโนมัติ CVT นะครับ เกะกลางจะไม่มีนะครับเกะเก็บของกลางจะไม่มี ก็เป็นรถที่พื้นฐานง่ายๆครับใช้งานง่ายๆอุปกรณ์ต่างๆก็ดูแลรักษาง่ายๆครับ เป็นอีโคคาร์ที่น่าใช้ ยี่ห้อหนึ่งเลยนะครับสำหรับนิสสันนะครับ นี่ครับด้านหลังนะครับ ด้านหลังเบาะตัวนี้นะพับได้นะครับอันนี้จะเป็นแบบพนักพิงชิ้นเดียวนะครับ เวลาพับจะเป็นแบบพับ 100% นะครับไม่สามารถแบ่งพับได้นะครับ เบาะต่างๆก็ยังสวยงามอันนี้ครับเพดานนะครับ เพดานสะอาดสะอาดเลยนะครับสวยๆ ค่าตัวของเขาก็ไม่ได้สูงนะครับ จัดอยู่ในที่แบบสบายๆครับส่งสบายๆ นี่เปิดท้ายมาปุ๊บ โอ้สวยงามครับ มีที่เก็บของ กว้างอยู่นะครับถ้าเวลาเราพับเบาะ นี่อุปกรณ์ แม่ลงแม่แรงพร้อมยางอะไหล่พร้อมนะครับ พร้อมใช้งานเลย ตัวบอดี้รถนะครับบอดี้รถ ก็สวยงามนะครับนี่ ตัวนี้จะได้เป็นสีเดิมอยู่ครับเดิมๆไม่เคยถอดนะครับ ไม่เคยถอดนะครับยังไม่เคยทำสีนะ นี่ ไม่เคยทำสีนะครับ ตัวนี้ body ยังเดิมๆนะครับ ตามตัวรถก็มีร่องรอยนิดๆหน่อยๆครับรอยสะเก็ดหินโดนนิดๆหน่อยๆรอย ไม่มีผลกระทบต่อการใช้นะครับถือว่าสีก็เดิมๆนะครับสวยงามนะครับ นี่ครับให้ดูนะครับ เป็นไงบ้าง เกียร์ออโต้ CVT นะครับ ใช้งานง่ายขับง่ายขับสะดวกอยู่แล้วครับ เดี๋ยวไปดูด้านหน้าห้องเครื่องยนต์กันต่อเลยนะครับ ด้านหน้านะครับนี่ครับห้องเครื่องยนต์ของเขานะครับ เดิมๆครับน็อตฝากระโปรงไม่เคยแกะเลยนะครับ อันนี้ก็เจ้าของเก่าก็ติดเป็น roll bar ค้ำโช้คมานะครับ จริงๆก็ถอดออกได้ครับ เพราะว่าไม่มีผลกระทบอะไรครับ เป็นเพียงอุปกรณ์ตกแต่งธรรมดาเฉยๆนะครับ ตัวนี้ระบบ ABS จะไม่มีนะครับเพราะด้วยว่าเป็นเรื่องของตัว 1.2e นะครับตัว E ฝาหน้าเดิมๆสวยงามนะครับ เครื่อง 1,200 3 สูบนะครับตัวนี้ 79 แรงม้านะครับ เครื่อง 1,200 3 สูบ 79 แรงม้าเกียร์ออโต้ CVT นะครับ ขับสนุกสนุกครับประหยัดน้ำมัน เรามาดูอีกคันหนึ่งเลยครับสำหรับ Nissan March ตัวนี้จะเป็นตัว 1.2 นะครับเป็นตัว 1.2 เหมือนกันเลยนะครับปีเดียวกันด้วยนะครับเป็นตัว EL นะครับ ตัว EL ก็จะต่างกันทางที่ออปชั่นภายในนะรถนะครับ ด้านนอกเขาก็จะคล้ายๆกันนะครับตัวนี้ไม่มีสเกิร์ตนะครับ ก็มีเพียงล้อแม็กขอบ 15 แม็กแต่งขอบ 15 เหมือนกันนะครับ นี่ครับภายนอกจะเหมือนกันครับต่างกันที่สีนะครับอันนี้จะเป็นสีเทานะครับ สีเทาอ่อนนะครับ แม็กขอบ 15 ยางใหม่ด้วยนะครับนี่ยางใหม่ทั้ง4เส้นเลย มือเปิดเป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวแบบกุญแจ smart keyless นะครับ ให้ดูรอบคันกันก่อนนะครับ มีเซ็นเซอร์ parking มาให้ถึง4จุดเลยนะครับ เซ็นเซอร์ parking 4จุดนะครับ ไฟท้ายก็ เป็นโคมหลอดไส้ปกตินะครับเหมือนกันเลย สำหรับตัวนี้นะครับตัว EL นะครับจะอยู่ที่ 219,000 บาทนะครับ 219,000 บาทนะครับ ราคาจะต่างกันอยู่ที่ 10,000 บาทนะครับ ราคาห่างกันแค่ 10,000 บาทเท่านั้นเองนะครับสำหรับคันสีขาวนะครับ เดี๋ยวผมพาไปดูชมภายในนะครับ นี่ครับภายในครับ ตัว EL นะครับจะเป็นกุญแจ smart keyless นะครับ ตัวนี้จะเป็นปุ่มสตาร์ทนะครับ ระบบไฟฟ้าเต็มนะครับ ภายในสีดำเหมือนกันเลยครับเบาะสีดำเบาะผ้าสีดำเหมือนกันเลย จะต่างกันไม่เยอะนะครับสำหรับรุ่น EL กับรุ่น E นะครับ ภายในจะต่างกันนะครับ คันนี้เครื่องเล่นนะครับ จะเป็นเครื่องเล่นเดิมคู่ตัวอยู่นะครับเครื่องเล่นเดิมคู่ตัวนะครับ ระบบแอร์ก็เป็นสวิตช์หมุน3ปุ่มเกียร์อัตโนมัติ CVT นะครับ เหมือนกันเลยครับ ตรง139มีแอร์แบ็ก1ลูกนะครับ เลขมาอยู่ที่ 163,611 กิโลเมตรเท่านั้นเองนะครับ ต่างกันไม่เยอะนะครับสำหรับ2รุ่นนี้นะครับ EL ก็ของเราก็จะได้เป็นปุ่มสตาร์ทนะครับปุ่มกดสตาร์ทนะครับ ด้านหลังนะครับเบาะนั่งก็พนักพิงชิ้นเดียวเหมือนกันครับพับก็ต้องพับ 100% เหมือนกัน สภาพสวยๆสภาพเบาะใหม่ๆสะอาดสะอาดนะครับ ให้ดูเพดานสะอาดสะอาดครับภายใน สะอาดสะอาดสภาพใหม่ๆนะครับ นี่เหมือนกันนะครับเหมือนกัน ท้ายสวยนะครับ บอดี้สวยท้ายสวยนะครับไม่เคยถอดนะครับ นี่ท้ายสวยๆยกให้ดูเลยนะครับ นี่ตะเข็บเดิมๆนะครับ อุปกรณ์ครบนะครับ ก็น่าใช้ทั้งสองคันครับสำหรับค่าตัวก็ไม่แพงครับ 219,000 บาทนะครับ ได้ล้อแม็กในยางใหม่ด้วยนะครับไม่ต้องไปหาซื้อข้างนอกมาใส่เพิ่มเติมให้วุ่นวายนะครับ ซื้อที่นี่ออกที่นี่ก็ได้ครบแล้วนะครับ เดี๋ยวดูห้องเครื่องกันสักนิดหนึ่งนะครับ สวยงามเหมือนกันครับนี่ เดิมๆครับน็อตไม่ขยับนะ ซ้ายขวาเดิม หน้าเดิมนะครับ เครื่องยนต์ขนาดเท่ากันนะครับ 1,200 ซีซี 9 สูบนะครับ 79 แรงม้านะครับ ตัวนี้ก็ระบบเบรก ABS จะไม่มีนะครับ นี่สวยๆ เป็นยังไงครับทั้งสองคันนะครับ ตัวนี้ นิสสัน มาร์ช 1.2 EL ปี 2011 ค่าตัวอยู่ที่ 219,000 บาทนะครับ สีเทานะครับ สีเทาอ่อน แล้วก็อันนี้นะครับ นิสสัน มาร์ช 1.2 E นะครับ ปี 2011 ค่าตัวอยู่ที่ 225,000 บาทนะครับ ส่งไม่เกิน 5,000 ทั้ง 2 คันเลยนะครับ นี่ครับ ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับ 2 คันนี้นะครับ ปีเดียวกัน แต่ต่างกันที่รุ่นย่อยอย่างเดียวครับ ต่างกันไม่เยอะราคาแถมก็ไม่หนีกันนะครับ น่าใช้ทั้งคู่นะครับ ในคลิปต่อไปอยากจะมีรุ่นไหนที่ค่างวดไม่เกิน 5,000 มานำเสนอก็เดี๋ยวรอติดตามรับชมกันนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ